ตำรากล่าวไว้ว่าอาตาปี เพียรให้กลั่นกล้าอาถรรพ์ทีเดียว เพียรไม่ย่อไม่ท้อไม่ถอยทีเดียวเป็นเป็นเป็นตายเป็นตายทีเดียว เพียรกันจริงๆต้องประกอบต้องใช้ความเพียร จงต้องใช้ประกอบความเพียรประกอบด้วยองค์สี่ทีเดียวประกอบด้วยองค์สี่นั่นอะไรบ้างล่ะ เนื้อเลือดกระดูกหนัง เนื้อเลือดกระดูกหนังเนื้อเลือดจะแห้งเหือดหมดไปไม่ว่าเหลือกระดูกเหลือแต่กระดูกหนังช่างมัน ไม่ละละใจต้องจดอยู่ที่เดียวในกายเวทนาจิตธรรมนั้นไม่เคลื่อนละ ใจจะต้องจดอยู่ทีเดียวไม่ปล่อยกันละ ฝันไม่กลับกันละฝันกันเรื่อย แม้จะกลับมาก็เล็กน้อยแล้วฝันมันอีกฝันไม่เลิกกันละ ให้ชำนาญทีเดียวนั่งฝันนอนฝัน นั่งก็ฝันได้นอนก็ฝันได้เดินก็ฝันได้ยืนก็ฝันได้ขี้เยี่ยวฝันได้ทีเดียวนี่เขาเรียกว่าอาตาปี เพียรเร่งเร้าก็อย่างนี้ สัมปชาโนสติมารู้อยู่เสมอไม่เผลอเผลอไม่ได้เผลอหายเสีย ถ้าได้ใหม่ๆแล้วถ้าเป็นใหม่ๆเห็นใหม่ๆเผลอไม่ได้หายเสียไม่เผลอกันทีเดียวไม่วางธุระเอาใจใส่ ไม่เอาใจไปจดอื่นจดอยู่ที่กายกายเวทนาจิตธรรมในกายนะอย่างนั้นการจดอยู่ที่กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมสี่อย่างนั้นจดได้หรือจดตรงไหนนะที่จดเขามี ที่ตั้งของใจเขามีที่จดเขามีแต่ว่าที่สี่อย่างนั้นจะรู้เวลาใดเห็นเวลานั้น เหมือนกายมนุษย์นี่ ถ้าว่า มีความเห็นแล้วก็จะเห็นปรากฏแต่นี่ไม่มีความเห็นมีแต่ความรู้กายของตัวเห็นอยู่เสมอ เวทนาของตัวก็รู้สึกอยู่เสมอจิตของตัวก็รู้สึกอยู่เสมอจะคิดอะไร ธรรมของตัวก็รู้อยู่เสมอความดีความดีของตัวไม่มีชั่วไม่เจือปนมนุษย์รู้ได้เท่านี้ ส่วนกายมนุษย์ละเอียดเห็นปรากฏ เมื่อเห็นปรากฏดังนี้แล้วก็นี่แหละความจริงในพุทธศาสนา รู้จักเท่านี้แหละแล้วก็เมื่อรู้จักเท่านี้แล้วก็จะรู้จักว่าแต่เพียง แต่เพียงกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมนี้นั่นแต่เพียงเท่านั้นนะ ยังมีอีกหลายชั้นนับชั้นไม่ถ้วน อีกชั้นหนึ่งแล้วนะเข้าไปอีกชั้นหนึ่งกายในกายนั่นเขาเรียกว่าฝันในฝันยังไงล่ะ ฝันในฝัน ไอ้กายอะไรไอ้กายที่ฝันน่ะไปทำการงานเหนื่อยเข้าไปแสดงฝันเต็มเกรมของการฝันเข้า เหนื่อยเข้าไปนอนหลับครับนอนหลับฝันเข้าอีกเนี่ย ไอ้กายฝันฝันเข้าอีกทีนี้นี่เขาเรียกว่าฝันในฝัน ฝันในฝันเป็นยังไงล่ะแล้วออกไปอีกกายนึงสิ ออกไปอีกกายก็เป็นกายทิพย์อันนี้เป็นกายทิพย์นี่ออกไปอีกกายเป็นกายทิพย์ กายทิพย์ก็เห็นโดอีกนั่นแหละ เหมือนกับกายมนุษย์ที่ฝันนั่นแหละแบบเดียวกันไม่เปลี่ยนไม่แปลงอะไรกันหน้าตาเอากระจกขันช่องมาส่องเงาหน้าส่องเงาหน้าแล้วเอามาเทียบกันดู จำได้ทีเดียวนี่คนเดียวกันไม่ใช่แยกจากคนนี้ไปคนเดียวกัน เมื่อรู้จักเช่นนั้นนะเห็นกายในกายนี่เห็นกายในกายที่สามเข้าไปแล้วในที่สองแล้ว เวในเวทนาเวทนาในเวทนา ก็แบบเดียวกันเห็นอย่างเดียวกันเวทนาตั้งอยู่ตรงไหน แต่ก็ถามว่าเวทนาตั้งอยู่ตรงไหนที่เห็นนะ อยู่กลางกาย กายที่ฝันในฝันนั่นแหละกายที่สามนั่นแหละอยู่กลางกายนั่นแหละเวทนา จิตในจิตจิตก็อยู่ในกลางเวทนานั่นแหละ ธรรมในธรรมก็อยู่กลางจิตนั่นแหละธรรมในธรรมน่ะไม่ได้อยู่ที่ไหนดอก เป็นดวงเอาดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ บริสุทธิ์สนิทเท่าๆกัน นี่ เหมือนฝันในฝันตัวจริงอย่างนี้ไม่ใช่คลาดเคลื่อน ที่วัดปากน้ำดำเนินปฏิบัตินั้นไม่ได้เอาเรื่องอื่นมาเหลวไหล พ้นก็ไปตัวจริงในตัวอย่างนี้ นี่ก็ไปสองกายแล้วนะ เอาไปสามกายแล้วกายฝันในฝันแล้ว ได้เท่านี้ก็พอแล้วนี่ แต่เท่านี้ก็พอเอาเป็นตัวอย่างได้แล้วทีนี้ก็เดินไป ในแนวนี้ตำรานี้เลยจะถอยหลังก็แล้วกัน มันจะมีสักกี่ร้อยกายกี่ร้อยกายพันกายก็ไปเถอะ กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมก็ไปอย่างนี้แหละไม่คลาดเคลื่อนทีเดียว แต่ว่าที่จะเข้าไปรูปนี้น่ะแสดงไว้แล้ว ตั้งแต่เอกายนะมรรคมโนน วันนี้แสดงยังค้างอยู่กายในกายยังไม่อธิบายให้กว้างออกไป วันนี้จะอธิบายให้กว้างออกไปว่าได้ความอย่างนี้ กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมอย่างนี้แหละนี่เป็นกายที่สาม กายที่สี่กายทิพย์ฝันอีกฝันในฝันเข้าไปอีกเป็นสี่เป็นสามชั้นสามฝันแล้ว แบบเดียวกันพอเห็นกายก็เห็นเวทนาเห็นจิตเห็นธรรมแบบเดียวกัน แบบเดียวกันนั่นแหละ แล้วกายทิพย์ละเอียดนั่นแหละฝันในฝันเข้าไปอีกเป็นสี่ ฝันสี่ชั้นเข้าไปก็เห็นกายเวทนาจิตธรรมอีก ก็มีความเพียรไว้อีกอย่าเผลอไม่ได้เนาะ เพียรไว้มีสติไว้เสมอไม่เผลอ เพียรไว้มีสติไว้เสมอนำอภิชาโทมนัสในโลกเสีย อย่าให้ ความดีใจเสียใจแลบเข้าไปได้นะ ถ้าความดีใจเสียใจแลบเข้าไปได้แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องเลิกฝันแล้วต้องตื่นละ ต้องกลับมาแล้วฝันไม่ได้ซะแล้วความดีใจแลบเข้าไปแลบเข้าไปยังไงล่ะ แลบเข้าไปมันลึกซึ้งละกำลังฝันอยู่งั้นแหละ อย่า <coughs> ความดีใจให้เป็นอย่างนั้นให้เป็นอย่างนี้เขาไปแต่งแล้วเสียใจนะก็ไม่ได้สมเจตนาก็เสียใจแล้วพอดีใจเสียใจแวบเข้าไปก็ขุ่นมัวทีเดียว ประเดี๋ยวก็ต้องถอยออก ต้องฝันไม่ได้ต้องเลิกฝันกัน เพราะฉะนั้นความดีใจเสียใจนี่ร้ายนะไม่ใช่ร้ายแต่เมื่อเวลาปฏิบัติธรรมะเห็นธรรมะอย่างนี้นะ ถึงเวลาเราดีๆอยู่ไอ้ความดีใจเสียใจนี่นะตีอกทกใจนะกินยาตายผูกคอตาย โดดน้ำตายดีใจเสียใจนี่แหละมันเต็มขีดเต็มส่วนแล้วมันเขาบังคับอย่างนี้เพราะฉะนั้นความดีใจเสียใจนี่เป็นมารร้ายทีเดียว ถ้าว่าใครให้เข้าไปอยู่ในใจบ่อยๆแล้วก็หน้าดำคล้ำเครียดสิ ตัวร่างกายไม่สดชื่นสิไม่เศร้าหมองไม่ผ่องใสหรอกเพราะอะไรมันดีใจเสียใจมันบังคับใจมันเดือดร้อนมันหน้าดำคำเครียดทีเดียว บางคนไม่อ้วนทีเดียวผอมเกลียวทีเดียวไอ้นี่มันเอาความดีใจเสียใจหมกมาทุกวันไม่ปล่อยมันออกไป แต่ว่าทำใจให้สบายให้ชื่นมื่นให้เย็นอกเย็นใจสบายใจ <coughs> จะมั่งมีดีจนอะไรก็ช่างทำใจเบิกบานไว้ทำใจสบายไว้ร่างกายมันก็ชุ่มชื่นสบาย นี่ไอ้ดีใจเสียใจมันฆ่ากายมนุษย์กันนี่กายมนุษย์ละเอียดก็ฆ่ากายทิพย์ก็ฆ่ากายทิพย์ละเอียดก็ฆ่าฆ่าทั้งนั้นทุกกาย ดีใจเสียใจคอยระวังไว้อันนี้ได้สอนนักว่านำความดีใจและเสียใจ ในโลกเสียพินาศ ดีใจเสียใจในโลกเลยนะ ดีใจเสียใจในอัตภาพร่างกายโลกนั่นคือขันธ์ห้าขันธ์ห้านี่แหละร่างกายอันนี้แหละมันตัวโลกสำคัญละเขาเรียกว่าสัตว์โลก โอกาสโลกขันธโลกสัตว์โลก โอกาสโลกว่างๆที่ว่างๆนี้ ที่ว่างๆเปล่าดินน้ำไฟลมวิญญาณอากาศนี่เขาเรียกว่าโอกาสโลก ขันธโลกที่มันรวมเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคนเดียวขันธโลก สัตว์โลกไอ้ที่อาศัยขันธ์นั่นแหละไปเกิดมาเกิดไอ้ที่เป็นกายๆเข้าไปในข้างในนี่เป็นสัตว์โลกเท่านั้น เป็นกายเข้าไปข้างในเป็นชั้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 นเข้าไปสัตว์โลกของสัตว์โลกเป็นชั้นชั้นเข้าไป สัตว์โลกทั้งนั้น เมื่อเห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมของกายมนุษย์ละเอียดแล้วกายมนุษย์ละเอียดนั่นแหละฝันในฝันเข้าไปอีก เป็นข้อที่สี่ ออกไปอีกกายเป็นกายที่ห้ากายรูปพรหม กายรูปพรหมก็มีกายเวทนาจิตธรรมเหมือนกัน ปรากฏดังกล่าวแล้วไม่ต้องอธิบายเวลาจะไม่พอ ย่นย่อพอควรแก่กาลเวลา